ยิงหนึ่งสองสามไป ยิงได้ปูด สวัสดีครับพบกับผมในรายการเทวันยอดยิ่งเกิดอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ครับพบกับผมในรายการ เอ้ยแล้ววันนี้ครับผมจะมาสอนทำเหมือนเมื่อกี้ครับผมมาเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ก็แค่ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะสอนหนึ่งขอเล่นอีกหนึ่งหนึ่งรอบนะฮะ โอเคครับ หนึ่งสองสามไป ยิงได้ ว้าวบายสวยดีนะ โอเคครับผมจะมาสอนอย่างนี้เลยเดี๋ยว อย่างนี้เลย เดี๋ยวอุดก่อนนะฮะ ปิดปิดแถหาให้ใครดู นะครับ อันนี้ไม่ต้องสงสัยว่าผมทำยังไงนะ สอนกัน นะแรกครับถ้าคุณออกซิเดียม แปดนะครับ ห้าหกเจ็ด แป๊บนึงครับ เอาบล็อกอะไรก็ได้นั่นแหละนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดโอเคครับ แล้วก็เก้าสิบโอเคผมตีแหละ ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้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  โอเคครับนี่ฮะแล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็ น้ำลงไปอ่ะโอ้โห นี่เนี่ย พอทุบปุ๊บ น้ำก็ไม่ออกแล้วงอ แล้วก็ เอาทีทีวางไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้ คุณไม่อะไรปิดก็ได้นะฮะแต่ผมจะปิดเพื่อความสวยงามนะ นี่แหละ โอเคครับ ยิงมันยิงไกลมากครับเอาเอาเรสโตนมาครับ ดีเดี๋ยววางวาง ห้ามวางไม่ใช่ดีกว่า เอาด้านซ้ายหรือด้านขวามาก่อนก็ได้ครับตามใจคุณครับ ผมจะเอาด้านที่มาก่อนนะครับ โอเคครับแล้วให้คุณครับจากนั้นให้อย่างเงี้ยแปะ แปะแปะ แปะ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 แล้วก็ นี่แน่นี่แน่นี่แน่แล้วก็ดีดี เออดีด้วยดี ดีนะครับ โอเคเอาดูกันเลยนะครับ ไปครับตรงนี้ยังไม่ได้อุด โอเคหนึ่งไปฟอสซอฟอร์ส ยิงได้อู้แบะ ทำสถิติก็ได้นะครับให้ ตามใจคุณผู้ชมเลยนะครับ ต่อไปครับ ก่อนปิดคลิปครับผม นะครับ แป๊บนึงครับโอ้โหมันซ่อนลับเชียว นะ โอเคหนึ่ง เอาเลยนะหนึ่งสี่หนึ่งสองสามไปยิง ยิงได้โป๊ แบะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายครับผม